แอบดูพี่ฝนกันค่ะ เนี่ยเจ้าเมฆเนี่ยจะแอลแอลแอลตลอดค่ะ เนี่ยค่ะ แอบดูพี่ฝน แอบดูพี่ฝน หมอก แอบดูพี่ฝนกันค่ะ กินข้าว เมื่อคืนกินไม่หมดนะเจ็ดช้อนอะแสดงว่านอนกัน แล้วลื้อทรายแม่จนแบบโอ้โหสุดยอดเลย คิดว่าเออกระบะใหม่มันจะน่าจะไม่ไอ้นี่นะที่ไหนได้ เหมือนเดิมค่ะ สุดยอดของความซน เดี๋ยวนี้แม่จะหาข้าวให้กิน เดี๋ยวแม่หาข้าวให้กินนะ เสียงงบแงบงบแงบ คือแม่อ้อมจะให้จานเดียวเนี่ยแหละค่ะสามตัวจะไม่ให้กินเยอะ แล้วก็กินแค่มื้อเช้ามื้อเดียวด้วยนะมื้อเย็นก็ไม่ให้ เพราะว่ามื้อเช้าอ่ะจะให้แบบนี้แล้วก็อาหารเม็ดกับนมแล้วก็น้ำไว้ นะคะถ้ากลางคืนก็แค่อาหารเม็ดแล้วก็นมแล้วก็น้ำ คือจะไม่ให้กินนี่เมื่อคืนเล่นกันจนเนี่ยเนี่ยเหลือเป็นช้อนเลยเนี่ย เล่นกัน ได้กระบะทรายใหม่ได้ทรายใหม่ไงเล่นกันคุยทิ้งซะเออเอากันสิ เอากันสิ รู้ไงคะเช้ามาต้องกินอาหารเปียกพี่ฝนรออยู่เนี่ยแม่อ้อมเพิ่งต้มแครอทให้พี่ฝน ให้พี่ต่ายก่อนแล้วก็ไปพี่ฝนที่หลังให้น้องก่อน น่ะลุง <laughs> ห่วงเล่นเนี่ยตัวเนี้ยร้ายเนี่ยห่วงเล่นแทนที่จะกินห่วงเล่นอีกนะยังจะออกมาแม่ยังไม่ให้ออกจนกว่าแม่จะตักทราย อืม พี่อ้อน ฮะฮะเห็นพี่ฝนไหม เห็นพี่ฝน มองพี่ฝน มองพี่ฝน เบอร์เก้าเดินไปนู่น อืมอืมอืม อืม อืมไปมองพี่ฝน สนใจพี่ฝนมากกว่าแม่ <laughs> สนใจพี่ฝนอืม พี่ฝนปวดฉี่ลูก อืม คือถ้าเขาโตกว่านี้ ที่เขารู้ความกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งแม่อ้อมก็จะไปปล่อยเขาเล่นในบ้านนะคะไม่ใช่ว่าแม่อ้อมจะขังกรงตลอด วันหนึ่งอ่ะถ้าเขาโตแล้วก็คือไม่ไม่ ไม่ที่จะวิ่งหนีหรือมุดอะไรให้เขาคิดชุนกับแม่อ้อมอ่ะ แม่อ้อมก็จะเอาเขาเข้าไปเล่นในบ้านนะคะไม่ได้ว่าจะ ปล่อยไว้แบบนี้อันนี้ก็คือบางทีเรายุ่งเราอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาอยู่อย่างนี้ไป เพราะว่าข้างนอกเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยได้เพราะมันอันตรายมาก เพราะว่า บ้านหลังเนี่ยเขามีหมาสองตัว แล้วหมาเขาดุมาก แม่อ้อมบอกเลยว่าดุ ถ้าหากว่าปล่อยออกไปก็มีหวัง ถ้าเกิดมีโดดข้ามไปอะไรเงี้ยมีหวังตายค่ะ ก็คือเขาก็ต้องอยู่แบบไม่อันตราย มันค่อนข้างเสี่ยงหน่อยนึง สงสัยพี่ฝน สงสัยพี่ฝนเหรอลูก <laughs> พี่ฝน พี่ฝนวิ่งมาทีนึง <laughs> พี่ฝนไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> พี่ฝนวิ่งทีนึงหนีกันกระจาย <laughs> เดี๋ยวก็ชินค่ะ นี่เพิ่งอาทิตย์เดียวยังไม่ชิน <laughs> กลัวพี่ฝน นี่ไงคะ เบอร์ศูนย์ แปดนิ้ว <laughs> แปดนิ้วเนี่ย เนี่ยรอบตัวแปดนิ้ว เนี่ย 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 แต่ว่ามันจะรำคาญเลย เนี่ย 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 เนี่ยเบอร์ศูนย์ แปดนิ้วเห็นไหม พอดีเป๊ะเลยเอ๋ ถ้าสิบนิ้วก็จะใหญ่กว่านี้ อันนี้มันรอบตัวแปดนิ้วไง นี่ทดลองใส่ยังไม่ได้ซัก อากาศเย็นแล้วถึงจะใส่ มีรำคาญหน่อยๆ <laughs> อ่ะ แม่ลืมไป อากาศครึ้มทั้งวันเลยค่ะ แม่ละหน่ายจริงๆ แต่แม่อ้อมก็ซื้อเสื้อไปให้แล้วนะคะ นี่ แม่อ้อมอ่ะ สั่งมาให้อีกสามตัว อุ้ยเลยลุง ไม่ได้ค่ะลูก ลงไม่ได้นะคะ ห้ามโหลดค่ะ ห้ามโดดนะคะ คนสวย วันนี้แม่อ้อมยังไม่ได้ว่างทำอะไรให้เลย สงสารมากเลยอ่ะ อืม แม่อ้อมยุ่งมากเลย ทำงานบ้านเหนื่อย ล้างกรงพี่ต่ายแล้วฝนก็ครึ้มๆ กว่าจะได้ล้าง กว่าจะได้ทำอะไร สงสารน้องจัง สงสารน้องจัง ลุง ลุงไม่ได้นะคะ พี่ฝนอยู่นะคะลูก หมอขา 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 อืม อืม ต้องปิดเอาไว้ค่ะ เพราะว่าฝนมันจะตกใส่ แต่เขาอยู่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ สบายกว่าอยู่ตรงนั้นเยอะ อืม กินอยู่ดีค่ะ ไม่ได้อะไรค่ะ ใช่ไหมคะ ลุง เดี๋ยวแม่ว่างมาแล้วแม่จะไอ้นี่นะ เดี๋ยวแม่ว่างแล้วแม่ปล่อยลุงวิ่งลูก นะคะ อ๋อเมฆ เมฆเด็กงองแงค่ะ เมฆเป็นเด็กงองแงมาก งองแงค่ะ เนี่ยค่ะ เด็กงองแงนะคะ แต่ลุงน่ะจะขี้อ้อน เมฆคนสวยก็คือจะช่างสังเกต จะตามพี่ลุงทุกสิ่งทุกอย่างเลย จะตามพี่ลุงหมด เอาจริงๆอ่ะหมอกอะสวย <laughs> เอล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  เอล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 